ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้มหาแม่ง
ดวงใจเอ๋ยทำไมไหนเลยคิดถึงเขาจัง
สิพามาเบิ่งนกนะครับ
เมื่อหมดความหวังเห็นเขานั่งคุยชายอื่นนั้น
แปลงนาเขาที่เพิ่นกำลังเกี่ยวเสร็จไปวังกลางเว้นนี่นะครับ เพิ่งเกี่ยวเสร็จไปสดๆเลยนะครับ ที่นี่ก็ มีในเรื่องของนกนะครับ มา มานั่งพากันมานั่งที่จริงมันก็มาหาแนวกินนะครับเนาะ ไอ้ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือนกปากห่างนะครับ นี่แหละนะครับ ผมทางอีสานตะกี้ก็บ่มีนะครับ แต่ทุกมื้อนี้เริ่มมีครบทุกพื้นที่แล้วนะครับ ผมตอนนี้ผมอยู่ที่ภาคกลางนะครับ ผมภาคกลางนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเจอนกพวกนี้นะครับ นะฮะสังเกตบ้างว่า อันนี้คือเขาที่เพิ่นเกี่ยวเสร็จไปมื้อนี้นะครับ ต่อเฟี้ยงสดๆได้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีในเรื่องของเอ่อคนมา เอ่ออัดฟางก้อนนะครับ ผมอัดเฟี้ยงอัดหยังไปนะครับ ผมไปขายทางบ้านเฮาพุ่นละนะครับ ใส่ในเรื่องของการปลูกผักปลูกหญ้านะครับ ผมก็ ค่อนข้างที่จะหลายนะครับ ผมเนาะมื้อนี้ก็ มานั่งเบิ่งนกนะครับ พอดี บรรยากาศนะครับ ผมกำลังเข้าแรงนะครับ ตะวันกำลังสิตกดินนะครับ มีนกมาหาเล่นหากินนะครับ ผมมา เต็มไปหมดนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ผมนกนี่มันแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ ผมของ สภาพทั่วไปนะครับ ในพื้นที่นะครับ ว่า แห่งแต่พวกมีนกมีหนูหลายนะครับ ผมก็แสดงถึง ความอุดมสมบูรณ์ว่ามีพวกของกินหลายนะครับ ผมนกกาสิ อพยพเข้ามาอยู่นะครับ ผมก็แน่นอนนะครับ ผมว่าการเฮ็ดนานะครับ ผมในแถบที่ภาคกลางนะครับ ผม เขาที่เกี่ยวลงไปในนี่นะครับ พวกนกเขานกขุมพวกนี้นะครับ มันมาหากินเต็มไปหมดนะครับ แต่พวกนกปากห่างเนี่ยพวกนี้มันเป็นเป็นสัตว์ที่กิน กินพวกหอยพวก ปลาเนาะครับ พวกนี้มันสิบ่ค่อย บ่ค่อยกินในพวก ธัญพืชปานใดนะครับ ผมบ่กินข้าวบ่กินหยังแต่ว่า เพิ่นบ่ค่อยมัก นะฮะทางภาคกลางเพิ่นก็บ่ค่อยมัก เพราะว่ามันมันลงมาตีนมันใหญ่นะครับ ผมมันยำเข่านะครับ พอมันยำเข่ามันก็ เฮ็ดให้เขาเสียหายนะครับเพิ่นก็เลยบ่มักมันนะครับ แต่บ้านเฮานี่ก็ อยู่ทางนี้นกหลายนะครับ ผมนกเขานกกวักนะครับ ผมเต็มไปหมดเลยนะครับ นกเอี้ยงนกหยังเต็มไปหมดนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ทางนี้ยังหลายอยู่นะครับ ผมของกินมันบ่อึดเนาะ นะครับพามาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆครับผมมื้อนี้บ่มีหยังนะครับ ผมก็ได้ขับรถกายมา ก็เห็นนะครับ ผมพวกฝูงนกฝูงหยังมันก็มาลงกิน อันนี้ถือว่ายังน้อยนะครับ นะมันตื่นมันตกใจแล้วมันบินหนีหมดนะครับ ปกติแล้วเมื่อกี้นี้ เป็น ร้อยๆพันๆตัวเลยครับ ผมขาวเต็มทุ่งนี่แหละครับ แต่มันตกใจเมื่อกี้ย่างมาครับ ผมตกใจมันเลยบินหนี เอานะครับ ผมก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ ผมวันนี้ห้อยเพิ่นเกี่ยวเขาก็เกี่ยวว่าท่านในหมดนะครับ ว่า มันเป็นหยังเพิ่นคือจงไว้เนาะเดี๋ยวย่างไปเบิ่งกัน ย่างมาฮอดหม่องนี้เพิ่นหม่องเพิ่นเปิดน้ำออกนะครับหม่องเพิ่นเปิดน้ำออกจากนา ปลาแลนเต็มเลยนะครับ อันนี้พวกปลาเข็ง ปลากระเดิดนะครับ ตรงนี้นะครับผมเกี่ยวเขาเกี่ยวไปแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเหลือไว้อยู่ตรงดอนนี่นิดนึงนะครับ อ่าที่เหลือไว้ว่ามันหยังนะครับ สังเกตบ่ครับว่านี่ ห้อยรถเกี่ยว ห้อยรถเกี่ยวลงมาแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ เข้าไปตรงนี้นะครับ ก็เพราะว่าตรงนี้มันมันลมนะครับ เพิ่นเลยบ่ลงนะครับก็สิเหลือเข่าอยู่ตรง เหลืออยู่ตรงนี้ดอนดอนนี้น้อยนึงนะครับ แล้วเพิ่นก็สิมาเกี่ยวเองนะครับใส่เกี่ยวเกี่ยวเก็บไปนะครับ นี่ก็หลายปุ๋ยนะครับดินะฮะ ตรงนี้มันลมครับมันก็เลยบ่เกี่ยวนะครับเว้นไว้ ทางนี้เขาก็บ่ค่อยโลนหลายนะครับ รถเกี่ยวเขาเจ้าเก็บดีอยู่นะครับ ถามว่ามีโลนบ่ก็มีแน่นอนครับ แต่มันก็โลนบ่หลายนะฮะ นี่ห้อยรถเกี่ยวเพิ่น ก็สิลุยหลายเติบแล้วนะครับ ส่งบ่คือนะครับก็เลยถอยนะ บ่คุ้มเสี่ยงนะครับผมก็เหลืออยู่บ่หลายนะฮะ จะให้คนมาเก็บมาเกี่ยวเอาเองนะครับผมตรงนี้มันลมนะครับเป็นที่เป็นที่ลุ่มนะครับ ฝั่งพุ่นมันเป็นที่ดอนนะครับผม ฮะตรงนี้สามสิบไร่นะฮะเดี๋ยวข้ามไปเบิ่งคันแท้นี่ครับว่านกยังยังอยู่บ่นะครับ อุ้ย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  ลมลมลม ยังสิจอบเบิ่งนะครับ นกยังบ่ทันได้หนีนะ แล้วมันก็ตื่น นั่นเด้นะครับ บรรยากาศครับท้องไร่ท้องนานะครับ แบบ อยู่ พึ่งพาอาศัยกันครับ โอ้นะครับผมบรรยากาศดีๆนะครับ เอามื้อนี้พามาเบิ่งนกซื่อๆครับบ่มีหยังหลายนะครับผมก็ นำภาพบรรยากาศนะครับผมมาให้พอได้ผ่อนคลายนะครับผมเนาะ พอบ่เครียดจากวิกฤตการณ์ต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นโรคภัยก็ดี หาเงินหาค่ำก็ดีนะครับผมเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้สุขสุขคนกันแล้วกันครับ มื้อนี้ก็เลยพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับผมท้องไร่ท้องนานะครับผมเพื่อ คิดฮอดบ้านฮอดซองนะครับผมเนาะ อ่านี่ตรงนี้มันลมแห้งนะครับเมื่อกี้ย่างมาย่างมาตรงนี้ก็ลมนะครับ อ่ะโอเคครับผมฝากไว้สักนิดก่อนก็แล้วกันครับผมมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับผมกับมหาแหม่งนะครับผมอย่างไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับเด้อนะครับผมเนาะขอบคุณหลายๆที่ให้การติดตามรับชมรับฟังครับ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ